พูดถึงผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 8 นครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้กันหน่อยนะครับพรรคกล้าธรรมได้รับชัยชนะเหนือคู่แข่ง ซึ่งเป็นแชมป์เก่าอย่างพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการปักธงแรกของพรรคกล้าธรรมได้ในครั้งแรกนะครับในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งทางแกนนำของพรรคบางคนเนี่ยยังมีความหวังด้วยนะครับว่าเลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะสามารถปักธงได้เพิ่มขึ้นในพื้นที่ภาคใต้คุณติชิลาพุทธสารพันธ์ลงพื้นที่เกาะติดเรื่องนี้นะครับคุณติชิลาเชิญเลยครับ
สำหรับผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 8 จังหวัดนครศรีธรรมราชในรอบนี้ความน่าสนใจอยู่ที่คะแนนของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นเจ้าถิ่นเดิมนะคะได้มาเพียงแค่กว่า 4,000 คะแนนเท่านั้นค่ะรวมถึงการลุกคืบของพรรคการเมืองอื่นๆนะคะโดยเฉพาะพรรคกล้าธรรมในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ท่ามกลางการต่อสู้ในการหาเสียงกันอย่างดุเดือดในที่สุดนายก้องเกียรติเกตสมบัติผู้สมัครรับเลือกตั้งสสเขตเลือกตั้งที่ 8 จังหวัดนครศรีธรรมราชจากพรรคกล้าธรรมได้รับชัยชนะเฉือนเอาชนะคู่แข่งอย่างนายสวัยเรื่องศรีนินสามีของนางมุกดาวันเรื่องศรีนินที่ถูกใบแดงนะคะทันทีที่ทราบผลอย่างไม่เป็นทางการแกนนำพรรคประกาศชัยชนะทันทีพร้อมระบุว่าไม่หวั่นไหวหากมีการร้องเรียนในภายหลังก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ
เมืองนี้ก็จะฝากบอกน้องโอเหมือนกันว่าเป็นนักการเมืองสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับคือยอมรับการถูกตรวจสอบนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเราไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขากล่าวหาหรือกระแสนะครับที่ว่าเราทำอย่างง้นทำอย่างนี้นะครับ
ตรงนี้เรามั่นใจไหมครับว่าจะฝ่าอุปสรรคการสอบสวนของกกต
ผมอยู่ชีวิตการเมืองเลือกตั้งสมัยแรกก็โดนร้องไป20 เรื่องนะครับแต่ก็ผ่านพ้นมาถึงทุกวัน
นะครับทุกคะแนน
ส่วนนายสวัยผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยแชมป์เก่าแถลงยอมรับผลการเลือกตั้งรอบนี้แม้จะพ่ายแพ้ไปเกือบ 10,000 คะแนนและขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้
นะครับทุกคะแนนเสียงที่ได้ให้โอกาสกับผม ในวันนี้ นะครับถึงแม้ว่าจะไม่สู้ความสำเร็จ ผมเองก็กราบขอบพระคุณอย่างสูง นะครับโอกาสใด ที่ผมยังมีประโยชน์กับสังคม กับส่วนรวม กับไอ้พ่อแม่พี่น้องเรียกชายได้ตลอดเวลา นะครับสุดท้ายนี้ก็แสดงความยินดีกับผู้ ที่ชนะนะครับโดยเฉพาะน้องมิกโอขอบคุณอย่างสูงกับผม
ด้านผู้สมัครสสเขต 8 พรรคประชาชนและแกนนำพรรคประชาชนที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับ 3 ระบุว่าแม้ผลการเลือกตั้งรอบนี้จะไม่ได้รับชัยชนะและไม่สามารถปักธงส้มในจังหวัดนครศรีธรรมราชได้แต่ก็ไม่เสียใจและพร้อมจะทำงานในพื้นที่อย่างเข้มข้นต่อไปเพื่อเตรียมการเลือกตั้งในปี 2570
พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับเราไม่หมดไฟนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่าหมดหวังนะครับและแรงศรัทธาของพวกเรานะครับดังนั้นแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเรา พร้อมที่จะเดินต่อไปด้วยกันนะครับ และก็เชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าเราได้ปักธงส้มนะครับในใจของพ่อแม่พี่น้องแล้วนะครับวันนี้นะครับขอบพระคุณมากเลยครับ
แต่ที่ดูเหมือนจะพลาดเป้าไปมากก็คือเจ้าถิ่นจากพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งรอบนี้เพราะว่าได้คะแนนเสียงแค่ประมาณ 4,000 คะแนนจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 100,000 คนนายชินวรบุญเกียรติผู้สมัครของพรรคได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่าการหาเสียงในครั้งนี้ต้องต่อสู้กับธุรกิจการเมืองและมีการใช้เงินซื้อเสียงครั้งประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งใช้เงินซื้อเสียงหัวละกว่า 1,000 บาทและอิทธิพลอำนาจอีกหลายรูปแบบจนได้ชื่อว่าเป็นการเมืองสีเทาที่รุนแรงที่สุดและแม้แนวทางการเมืองสุจริตของตัวเองจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ยืนยันจะต่อสู้ต่อไป อย่างไรก็ตามผลการเลือกตั้งรอบนี้กลายเป็นเรื่องที่ชาวบ้านหลายคนในตลาดจันดีอำเภอฉวางได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันหลายคนบอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องรอติดตามการทำงานของผู้ได้รับเลือกต่อไปอย่างใกล้ชิด สำหรับการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมสสเขต 8 นครศรีธรรมราชรอบนี้นะคะดูเหมือนว่าจำนวนของผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์นั้นกว่า 80,000 คนนะคะหรือว่าคิดเป็นร้อยละ 69.45 ซึ่งต่ำกว่าการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในรอบที่ผ่านมานะคะซึ่งส่วนหนึ่งในส่วนของกกต.มองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าฟ้าฝนที่อาจจะไม่เป็นใจและก็ประชาชนบางส่วนนั้นอาจจะเบื่อหน่ายทางการเมืองเพราะว่าใกล้ๆนี้ก็จะมีการเลือกตั้งสท.ค่ะ